าติโยมก็เหมือนกัน ทานเพื่อทำลายความหวง นั่นแหละนี่คือ สิ่งที่จะทำลายความโลภ นะ ความโกรธนี่ ก็ฝึกเมตตา ให้เป็นผู้ยินดีกับคนอื่น แสดงความยินดีกับคนอื่น นะ เมตตามีเมตตาคนอื่น นะ รู้จักปล่อยวางก็เรียกว่ารู้จักช่างมันเถอะบ้าง นะ รู้จักเห็นว่าเออเราโกรธเนี่ยเท่ากับเราขนฟืนขนไฟเนี่ยมาเผาไหม้ตนเอง นะ เราโกรธคนอื่นเนี่ย เราไม่ได้เอา ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะแต่เราเดือดร้อน มันเหมือนไฟที่ไหม้เราแล้วเราพาเอาไปเผาคนอื่นด้วย นะ คนรอบข้างเนี่ยก็รู้สึกร้อนไปด้วย เล่าร้อนไป ครอบครัวก็เริ่มแตกแยกหัวใจแต่ละคนนี่ห่างออกจากกัน นะนั่นนะความโกรธนะ ทำลายมันด้วยความเมตตา นะ ความหลงก็ทำลายมันด้วยสติ นะฝึกสติ ฝึกอานาปาทุกวันนี่ฝึกดูลมเข้าลมออก รู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็เฝ้าดูลมหายใจ กำหนดรู้ลมเข้าลมออกอยู่เสมอ ไม่ต้องรอเวลาว่าต้องไปนั่งสมาธิต้องเข้าห้องพระต้องอาบน้ำก่อนสวดมนต์ก่อนถึงจะปฏิบัติธรรมไม่ นะความโกรธมันก็ไม่เคยที่จะว่าเราต้องไปนั่งใส่ชุดขาวก่อนนะถึงจะโกรธ เราต้องไปนั่งสมาธิก่อนนะค่อยโกรธไม่ใช่ความโกรธเวลามันจะโกรธมันก็กระทบปุ๊บก็โกรธปั๊บ เพราะฉะนั้นการฝึกสติ ก็ควรที่จะไม่ต้องมีรูปแบบ ไม่ให้มีรูปแบบไม่ให้มีข้อแม้ว่าเออเดี๋ยวเราต้องเข้าทางเดินจงกรมก่อนนะเราต้องไปวัดก่อนนะ เราต้องไปนั่งสมาธิเข้าห้องพระก่อนนะอันนั้นอย่าให้มี นะ ขับรถอยู่ก็ดูลมได้ทำการทำงานที่ไม่ได้ใช้ความรู้สึกนึกคิดกวาดบ้านอยู่ถูบ้านอยู่ทำอาหารทำกับข้าวมันไม่ได้ใช้ความคิดหรอกมันใช้ความชำนาญทั้งนั้น นะสิ่งเหล่านี้ ล้างจงล้างจานทำนั่นทำนี่ดูลมได้หมดนั่นแหละ กลับมารู้สึกตัว กลับมาฝึกดูลมนะ นะพอถึงเวลาจะเข้าหลับเข้านอนก็เอา นะเสียสละเวลาเล่น TikTok เล่น Facebook เล่น YouTube สักหน่อยนึง นะเสียสละเวลานั้นสักครึ่งชั่วโมงสักสี่สิบนาทีสักชั่วโมงหนึ่ง นะ นั่งกายให้ตรงนะ กำหนดลมให้ชัด เฝ้าดูลมให้มันละเอียดลึกซึ้งลงไปในลม สักอย่างน้อยๆมันได้สักยี่สิบสามสิบนาทีก็ยังดีต่อวันน่ะ นะไม่ใช่ไปนั่งหลับนะ ตั้งใจประหนึ่งว่าเราจะสอดด้ายเข้ารูเข็มให้ตั้งใจอย่างนั้น นะตั้งใจทำให้มันละเอียดลึกซึ้งลงไป นะทำมันทุกวันทุกวันอย่างนั้นแหละ นะนี่วิธีกระบวนการทำลายความโลภความโกรธความหลง นะมันจะพัฒนาต่อนะ